เสื้อผ้าที่เราใส่ ช่วยลดโลกร้อนได้ไหม อยากรู้ไหมครับ เดี๋ยวผมบอกให้ฟัง แล้วเสื้อผ้าเกี่ยวอะไรกับโลกร้อนบ้างหนึ่งนะครับ อุตสาหกรรมแฟชั่นเนี่ยเขาเรียกว่าตัวปล่อยควันอันดับต้นๆของโลก เสื้อผ้าที่เราใส่นี่แหละนะครับ การผลิตเสื้อผ้าแต่ละตัวนะครับ มันต้องใช้ทั้งน้ำ ไฟและพลังงานเยอะมาก โรงงานผลิตคือตัวปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์จำนวนมากเลย โดยเฉพาะ ฟาสต์แฟชั่น ผลิตเสื้อผ้าใหม่ทุกสัปดาห์เลย คอลเลคชันใหม่ทุกซีซั่นเลย ยิ่งผลิตเยอะ การขนส่งเริ่มเยอะ เผาทิ้งเยอะ โลกร้อนฉ่าขึ้นทุกปี สองนะครับ เสื้อราคาถูกแต่แพงต่อโลก ยังไงกัน ยิ่งเสื้อราคาถูกมากๆนะ มันมาจากเส้นใยสังเคราะห์ โพลีเอสเตอร์ ไนลอน นะครับ พวกนี้นะครับเขาเรียกผลิตจากน้ำมันปิโตรเลียมนั่นแหละนะครับ นี่แหละคือเขาเรียกว่าแหล่งพลังงานที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจก ยิ่งซักบ่อยๆ ยิ่งปล่อย เขาเรียกว่าไมโครพลาสติกลงทะเล เอ้าไม่เห็นลงเลย มันซักที่บ้านท่าน แต่น้ำที่ท่านใช้ที่มันไหลๆลงไปเนี่ย มันไหลออกสู่ทะเลนะครับ สามนะครับ เสื้อผ้าที่ทิ้งเร็ว เขาเรียกว่าภูเขา ขยะสิ่งทอ เพราะคนส่วนใหญ่นะครับ ใส่เสื้อผ้าไม่กี่ครั้งนะครับ ก็เบื่อละ อยากซื้อของใหม่ละ จริงไหม ขยะผ้าเผาเนี่ยเขาเรียกควันพิษ ฝังกลบเนี่ยจะปล่อยมีเทนอีก เป็นไงครับ ตั้งแต่ผมพูดหลายคลิปแล้ว มีเทนเนี่ยมันแย่กว่าคาร์บอนไดออกไซด์นะ แล้ว เสื้อแบบไหนช่วยโลกได้บ้าง โอ้โห นะครับ เข้าคอนเซ็ปต์ actsofgreen เลยไหม หนึ่งนะครับ เสื้อที่ใส่ได้นาน ใช้ให้น้อยนะครับ แต่เลือกให้ดี ซื้อเสื้อน้อยลงแต่คุณภาพดีขึ้น ผลิตน้อยลง ขนส่งน้อยลง ขยะก็น้อยลง เสื้อดีๆนะครับ อยู่ได้ ห้าถึงสิบ ปี ดีกว่าเสื้อร้อยบาทนะครับ ใส่สามครั้งทิ้ง อ่ะ สองนะครับ Recycle Remake ส่งต่อ เป็นไง เสื้อเก่าของท่านนะครับ ไม่ต้องไปทิ้ง เย็บซ่อม ดัดแปลง บริจาค หรือส่งต่อให้คนอื่นก็ได้ นี่คือการลดการผลิตใหม่โดยตรงเลยล่ะ เสื้อยืดตัวเดียวนะครับ ที่ซ่อมนะครับ เท่ากับเสื้อใหม่หนึ่งตัวที่ไม่ต้องผลิต เป็นไงฮะ โลกขอบใจท่าน สามนะครับ เสื้อผ้าที่มาจากธรรมชาติ แบบไหนครับ ธรรมชาติ คอตตอนไง ผ้าฝ้ายไงครับ ผ้าลินิน ผ้าไหม ผ้ากันชง ผลิตโดยใช้พลังงานน้อยกว่าใยสังเคราะห์อีก ตอนซักนะครับ มันจะไม่ปล่อยไมโครพลาสติก อ่ะจริงๆนะ นะครับ อย่างเสื้อผมใส่นะครับ คอตตอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ สี่นะครับ สนับสนุนแบรนด์รักโลก โอ้โห Acts of Green มาแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับ หลายแบรนด์นะครับ ใช้ผ้ารีไซเคิลและใช้กระบวนการผลิตนะครับ เพื่อลดควัน ซื้อจากแบรนด์พวกนี้แหละ เหมือนโหวตให้โลกเย็น ไม่ต้องประท้วง แค่เลือกซื้ออย่างฉลาด ห้านะครับ ซักอย่างฉลาด ตากอย่างธรรมชาติ ใช้น้ำเย็นซักผ้าได้นะครับ ไม่ต้องร้อนทุกครั้งหรอก เชื้อโรคมันก็ไม่เยอะขนาดนั้นหรอกครับนะครับ แล้วตากแดดแทนอบผ้า สมัยนี้นะครับ ชอบอบผ้า การไม่อบผ้าเนี่ย คือลดไฟฟ้า ลดควันโรงไฟฟ้าด้วย อย่างเงี้ยครับ กลิ่นแดดนะครับ หอมกว่าด้วย เคยเห็นคนเอาเสื้อผ้าตากแดดแล้วมาดมไหมฮะ มันหอมมากนะ กลิ่นมันแบบ มันสะอาดมากนะนะครับ สรุปสั้นๆนะ แฟชั่นของโลกอนาคต คือแฟชั่นที่ไม่ทำร้ายโลก ใส่น้อยแต่มีสไตล์ ใส่นานแต่มีค่า ใส่แล้วโลกไม่ร้อน นี่แหละครับ ของจริง